สวัสดีครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่นะฮะจังหวัด อุดรธานีนะครับอำเภอบ้านดุงครับมาที่สำนักสงฆ์นะฮะ วังพระแก้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะมี พระอาจารย์นะครับ ท่านหนึ่งท่านบอกว่าอยาก ให้มาทำคลิปให้เนาะไปดูกันว่ามีอะไรเด็ดนะครับ ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ อาจจะมีตัวเลขมาฝากพี่ๆทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี นะครับผมนี่ฮะ สำนักสงฆ์วังพระแก้วนะฮะอำเภอบ้านดุงตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีทางเข้าก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะฮะสำนักสงฆ์วังพระแก้วนะฮะข้างในก็จะเป็น ป่ายางพารา
มหาโชคมหาโชค
มหาโชคนะฮะมีช้าง แล้วก็ นะครับ นี่เลยครับนี่เลยโอ้โห นะพระอาจารย์ท่านอยากจะสร้างเนาะแต่ไม่รู้ว่า ขอให้เฮงเฮงปังๆแล้วกันนะครับพี่ๆทุกคนเนาะ จะได้สร้างกับอาจารย์ท่านเนาะ มาไกลครับมาเพื่องานดีโดยเฉพาะครับกิจนี้โดยเฉพาะเลยครับ นี่ฮะ โอ้อลังการครับอลังการ
มีรถออกวะไม่มีรถออกหรอวะ
มีแล้วว่าคือ
นี่นะครับแล้วก็ เดินทางมาถึงนะครับที่พักสงฆ์ธรรมนิมิตวังพระแก้วนะครับตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ศีลสมาธิปัญญา นะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราก็เดินทางมาอยู่ที่แถวอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับพอดีเข้ามาที่บริเวณวัดนะครับก็จุดนี้นะครับจุดนี้เห็นเมื่อกี้ก็ได้คุยกับหลวงปู่นะครับหลวงปู่บอกว่า จะทำไว้เป็นที่พักนะครับของญาติโยมแล้วก็คนที่มา รักษานะครับที่ป่วยเห็นเห็นเห็นหลวงปู่ว่าป่วยทั้งเป็น โรคมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็ตรงสติอะไรไม่ดีนะ ที่ได้คุยกับหลวงปู่นะครับรักษาพูดง่ายว่ารักษาคนป่วยคนป่วยนะครับก็ รักษาฟรีนะครับเห็นปู่บอกว่ารักษาฟรีนะครับ รักษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่าทางวัดนะครับทางวัดก็พูดง่ายๆก็ขาดทุนทรัพย์นะครับขาดทุนทรัพย์ ขาดทุนทรัพย์ ทาง ที่จะมา สร้างศาลานะครับสร้างศาลาตอนนี้ก็สร้างไปหลายที่แล้วนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับ พอดีนะครับเดี๋ยวก็พาทุกท่านมาชมภาพบรรยากาศภายในวัดด้วยนะครับก็วันนี้ก็ มาขอโชคด้วยนะครับมาขอโชค มาขอโชคฝากท่านผู้ชมนะครับแต่ผมย้ำนะครับย้ำนะครับว่าทุกท่านนะครับตัวเลขนะครับมันเป็นเพียงแค่ แนวทางเท่านั้นนะครับส่วนตัวผมเองผมไม่ได้ทราบหรอกนะครับว่าเลขมันออกตัวไหนหรือหลวงปู่หรือเลขที่หลวงปู่ให้นะมันออกตัวไหนนะครับ ก็คือว่าอยากให้ทุกท่านนะครับ มาชมภาพบรรยากาศภายในวัดนะครับ การเดินทางของเรานะครับ สำหรับตัวเลขนั้นจะเป็นตัวไหนนะครับ เราก็ค่อยไปฟังกันแล้วก็ไปดูกันนะครับ ว่าหลวงปู่ให้ตัวไหนนะครับ ก็หวังว่าเราจะโชคดีนะครับงวดนี้นะครับจะได้ร่วมมาร่วมทำบุญ สร้างด้วยกันนะครับ ก็เห็นบอกว่า ทำเองตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพญานาคอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลังเทปูนเทอะไรเนี่ยหลวงปู่ก็บอกว่าทำเองนะครับ ไม่ได้จ้างช่างที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศภายในวัดกัน นี่นะครับ เป็นภายในบริเวณสำนักสงฆ์นะครับ หลวงปู่บอกว่านี่สร้างสร้างเองปั้นเองกับมือเลยนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับ
สี่แปดแปดสี่มา
สี่แปดแปดสี่
อืม
บ่แปดสี่กับแปดสามว่าซั่น
อืมเออ
แต่ปกติปู่นี่ก็ปัวคนแม่นบ่อยู่นี่
แม่น
อืมอัน
รักษาคน
รักษาคนเนาะปู่บอกว่ารักษาคนเนาะครับแต่ว่าปู่บ่มักทางนี้ปานใดแต่ว่าก็ให้ไป
บ่มาใครอยู่
ให้อยู่แต่ถูกบ่ถูกนี่บ่ฮู้ เออแต่ว่าปู่ก็ให้สามแปดสี่แปดนะครับลองไปพิจารณากันเบิ่งเนาะ
<laughs> อืม อ่า
เพราะว่ามื้อนี้ผมก็ได้ เดินทางมากับน้องชายเนาะเดินทางมาบันดุงพอดีไปส่ง
อืม
เอฟ ซี อยู่สกลนครก็เลยแวะมาเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่น
อืม
ติดต่อไปพระอาจารย์ทำนองผู้เพิ่นอยู่นำนะครับเพิ่นก็บอกว่า
อืม
อยากให้มาซอยทางวัดสร้างทางพระอาจารย์ขาดหยังเหลือหยังบ่ครับที่เฮ็ดหลังคานี่บ่ให้
อืม
อืม
และสร้างที่พักของญาติโยมนี่ล่ะผู้มารักษา เทิงห้องน้ำ
อืม ห้องน้ำ
ห้องน้ำเทิงโรงครัวแหน่
อืม
สร้างแล้วแล้วล่ะหม้อหม้องหนึ่งอยู่นั่นอยู่หั่นสี่ห้อง
ครับ
เลยอยากสร้างตัวนี้อีก
จะสร้างตัวหลังคานี่ให้แล้วแม่นบ่ครับ
ตัวหลังคานี่ให้แล้ว
อืม
สร้างหลังคาแล้วเทพื้นแล้วเมื่อวานนี้ตัวนี้
ค่ะ
ครับผม
แล้วสิมุงต่อ ต่อไปก็สิเป็นห้องน้ำเพิ่มเติมอีกแน่
ครับ
ห้องน้ำก็ได้ หลายเติบแล้วละของพระสงฆ์ก็มีแล้ว
อืม
แต่เวลาจัดงานเย็นบ่พอเนาะเวลาจัดปฏิบัติธรรมหลายๆญาติโยมมาหลายๆนี่ก็บ่ค่อยพอปานใด
อืม มันบ่พอ พวกห้องน้ำห้องในหม้องพักหม้องเซาเนาะ
อ่า แม่น
อืม
ยามมายามญาติโยมมาปฏิบัติธรรมก็บ่ใครมีบ่อนอยู่กัน
ครับ
เลยสิเฮ็ดไว้ อันใด พอญาติโยมอาศัยได้จังซี่นะ
อืม
ยามฟ้าฝนตกก็แล่นเข้าหม้องใดก็ได้ ที่บ่หลายดอกสี่ไร่สร้างให้มันเต็มนี่ก็พอ
ครับสี่ไร่สร้างให้เต็มนี่
อืมที่ที่ไร
เออ
ก็พอ
สร้างให้เต็มนี่แหละ
อื
ได้กำแพงแล้วนี่ก็เออไข่ละบัดนี้ย่างกำแพง
ม
หม้อนั้นก็ก่อถิ่มไว้พอเป็นแนวเขตไว้ก่อน คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆมีญาติโยมหลายอยู่ดอกทางอุบลอุบลว่าสิมามื้อนี้บ่
ครับ ครับ
พวกมาแต่เมืองอุบล พวกลูกศิษย์ลูกหาสิมาจำศีลนำอืมช่วงนี้มันโควิดมันไปยากมายาก
แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็จังก็จังว่าแหละเนาะโควิดเนาะไปไสมาไสมันก็ยาก อืมแต่ก็ฝากอืม
ย้านถูกกักถูกหยังก็ปานนั้น
ฝาก อืมฝากเอฟ ซี ช่อง YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจแล้วก็
อืม
อะไรก็
เอส อาร์
SR Media นะครับผมอ่า
เอส อาร์ Media
SR Media บ่
ก็สำลีคนดีมีน้ำใจนะครับก็อยากจะซอยสร้างครูบาอาจารย์เพิ่นนะครับผมก็
อืม ลองเบิ่งเด้อฝันดีอยู่เด้อมื้อคืน
ฝันว่า
ฝันว่าเขาเอามาให้อยู่
ฝันเขายังมาให้
เขามีหยังดอกเขามีมันคล้ายๆเทียนคู่เก่าหั้นนะ
ครับ
มีอยู่เก้าอันนะฝันใหม่ดอกฝันไปซั่นล่ะ
เทียนอยู่เก้าอัน
<laughs> อืมมันเป็นเทียนอยู่เก้ามัดเขาเอามาให้โอ้ยแม่นอิหยังน้อคือจะเอามาให้กันจั่งซี้ว่าซั่นว่า
ก่อนสิฝันตอนที่ฝันเหนียวได้ฝันเห็นเลขตัวใดก่อนบ่หรือว่าจะใด
บ่
แล้วทีนี้คือได้คือได้แปดสามแปดสี่
อันนั้นฝันแต่ต่องวดพู้น
ฝันต่องวด
เออฝันตั้งแต่มื้อเลขสิออกฝันไปซั่นล่ะลางหามันแม่นแต่ก็ได้สร้างอยู่นั่นก็ย้อนฝันนี่ล่ะว่า
อืม สร้างอยู่ไส
อ๋อ
บัดฝันถูกก็ถูกเด้อ
เออว่าถืกก็ถืกเลยเนาะ
ว่าฝันแม่นก็แม่นเนาะ
<laughs> บัดฝันบ่ถูกก็บ่ถูกเด้หาหน้าหาหลังอยู่หั้นล่ะ
อ๋อ เพื่อเพื่อ
เมื่อเว
เออ
ญาติเพื่อญาติโยมเอาความฝันไปตีเนาะ
อืม เออเพื่อญาติโยมสิเอาความฝันไปตีเท่านั้น
อืมที่ว่าแปดสามแปด
ส่วนมากมันสิได้ในตอนเพิ่นบวงสรวงพุทธาภิเษกจั่งซี้นะ
ครับ
อืมเพิ่นสิได้ได้ในบวงสรวงเพิ่นสิลงมาเพิ่นก็สิให้จั่งซี้
อืมปกติบวงสรวงช่วงไหนครับอาจารย์
วันที่เก้ากุมภาของทุกปีเฮ็ดคือแล้วบวงสรวงหลวงปู่ใหญ่นี่ครบสามปีแล้วหว่างวันที่เก้าที่ผ่านมาเก้ากุมภาที่ผ่านมาครบห้าปีพอดี
อืมแต่ว่าถ้าเกิด
มีการบวชชีพราหมณ์ปฏิบัติธรรม
ก็ลองไปเบิ่งเสี่ยงเอาเพิ่นให้จั่งซั้นก็จั่งซั้นตั่ว
โอ้ยบุญมันเสี่ยงเดะมันแล้วแต่ไผแต่มันเนาะ
ครับผมอยู่ที่บุญอยู่ที่วาสนา
แต่คิดว่า มันเคยบอกนี่มันเคยฝันเคยหยังนี่มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
อืม
เอองวดหยังก็สี่หนึ่งหนึ่งมันเพิ่นออกสี่สองสองจั่งซี้นะ
ครับ
จักสิว่าจั่งใด
ฝัน
<laughs> โยมก็เบิดไปงวดว่าหนึ่งนี่ก็หนึ่งห้ามันก็ออกศูนย์ห้าล่ะ
ครับ
งวดนี้มันสิเป็นหยังบุบัด
อ่ะสิเป็นสี่แปดสามแปดสี่แปดสามนี่ล่ะอ่าสิเป็นตัวใดไป
เออแปดสี่ <laughs> จักมันสิเป็นหยังแล้ว
คนบ่ค่อยเว้าถึงนำเลขตัวนี้มีแต่คนเว้าหนี
เออ โอ้ย
ฝันว่าเอาได้ได้อิหยังดอกเก่าวังหนึ่งที่ผมฟังบ่ชัดวังหนึ่ง
เขาเอาเทียนคู่มาให้
อ๋อฝัน
เอาเทียนคู่มาให้
อืมเทียนคู่รู้ตัวว่าเทียนคู่ตัว
เทียนคู่มาให้
ครับอืม
ผู้ใดเคยบวชเรียนธรรมสิมีเทียนคู่เทียนหยังหั่นนะอืมเทียนคู่เฮานี่แหละก็เทียนเล่มบาทมาละหั้งเก่าเป็นเทียนเก่าแล้วเป็นคู่เป็นคู่มาใส่ซองมาใส่
อืมก็
หยังล่ะใส่ใส่ส้วยมานั่นนะ
จะคู่ใส่ขึ้นใส่ไหมจะคู่
นะเฮ็ดส้วยมา มันก็สิแม่นอันละคู่นี่ล่ะ
จักอัน
เก้า
เก้าอัน
อืม
อันละคู่เก้าอัน
เก้าหนึ่ง
อื
เก้าหนึ่งติตัวเก่าเทียนเก่าเนาะสิเป็นตัวเก่าตัวเลข
ม เออมันสิเป็นตัวเก่าก็บ่จักอะ
อืม
มันสิแม่นเลขบ่ล่ะมันฝันไปซื่อๆ
เฮ้ย จักละเนาะบอกบ่ถูก
เพื่อคนตีเนาะเพื่อคนตีคนตีก็ตีไปทั่วเลยครับตีไปก็ซื้อถูกก็มีเด้
เออผู้ ผู้บุญวาสนาเขาเจ้ามี
ครับ
แม่นครับผู้ว่า
คนสิได้นี่เงินเก่าเขาเจ้าเด้อเออคนสิได้นี่เป็นเงินทานเขาเจ้าไว้ตั้งแต่ปางก่อนพู้นตั้งแต่ชาติก่อนก่อนพู้นเขาส่งมาให้แต่ก็ต้องไปหาเอาจั่งซี้นะอืมเจ้าต้องไปเด้อไปหาคือกันกับพวกรวยอยู่เมืองนอกเมืองนานี่ล่ะผู้ไปกรุงเมืองนอกจั่งซี้ไปถูกลอตเตอรี่อยู่เมืองนอกจั่งซี้แม่นบ่เขาเจ้าต้องไปเอาไกลหั้นนะ
อืม อืม ครับผม ครับ
อืมมันว่าไปเฮ็ดงานเฮ็ดการบางคนก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการว่าสิรวยมาก็ทุกข์มาก็มีมันบ่เที่ยงดอกของม่วนนี้แต่ว่าก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปหลวงปู่ได้มาเท่าใดสร้างเบิดเดะแล้วก็เฮ็ดเองพร้อมบ่ได้จ้างสร้าง
อืม
เฮ็ดเองเลยสองสามองค์กับเณรกับพระเฮ็ดไปอืม
ครับ อืม
สร้างเองหมดเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ปีมาอยู่
โอ้นี่เนาะ
แน
แห่ม
โอ้มันสิมาอีหลีบ่ตัวนี้มาคักๆเลยเด้อ
คนบ่ค่อยเว้าถึงตัว
อืมนี่อ่ะนี่แหล้วมันจังเบอร์ตัวนี้นี่แล้วนี่โอ้นี่เด้อครับความฝันปู่เพิ่นฝันเด้อครับนี่เป็นความฝันนะ
ผู้เพิ่นฝันได้ครับอืม
เออเพิ่นบ่ได้เพิ่นฝัน
เพิ่นบ่ได้อันนี้ได้เพิ่นฝันได้เพิ่นเขียนให้นี่
อืม
บ่ได้เขียนเองเด้อนี่ลายมือเจ้าของบ่งามปานนี้
ฝันฝัน
อืมเลขฝันเพิ่นเพิ่นบอกว่าไปลองเสี่ยงเบิ่ง
ลองเบิ่งนะหาเป็นจั่งบุญ
แม่น
แต่ว่าสำหรับคนที่มีจิตศรัทธาเนาะก็มาช่วยปู่สร้างซอยแปลงเนาะครับนะครับ
เพิ่นไปถ่ายเอาโยมป่วย
อืมผมก็ทีนี้ผมสิถ่ายบรรยากาศนี่
ครับ